วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไป ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไป ถึง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดูดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไป ถึง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมภูแบร์ เอ็น พี Review อีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้ฮะเราอยู่กับคอนเทนต์ใหม่ของผมนะครับผมก็คือการ cover เพลงนั่นเองนะครับผมอย่างที่ตะกี้นี้ที่เราได้ฟังกันก็คือเพลงแก้มน้องนางนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็อยากลองทำดูมานานแล้วนะฮะซึ่งตอนเด็กๆก็เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งสามารถไปติดตามกันได้ไม่รู้ว่าเพราะหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมซึ่งผลงานที่แล้วก็เป็นเพลงบอลลูนนะของ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเพราะกันหรือเปล่าก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผม โอเค ซึ่งผมก็ยังมีคลิปไรเดอร์อีกนะก็สามารถไปติดตามกันได้ยังไม่เลิกทำไรเดอร์นะคนที่ติดตามผมมานานๆเนี่ยผมยังทำไรเดอร์อยู่นะนี่ Zero Two Zero Two มาแต้มหน่อยนะฮะผมให้มันเป็นสีสันกันนิดนึงนะครับผมอ่ะเนื่องในเนื่องด้วย <laughs> เนื่องในขออนุญาตนะฮะพอดีพูดติดติดขัดขัดนิดนึงออกกล้อง เนื่องในโอกาสไอ้วันวาเลนไทน์นะครับผมผมก็ cover เพลงนี้นะฮะให้กับทุกๆคนที่มาฟังนะครับผมซึ่งจะเพราะหรือไม่เพราะก็คอมเมนต์มาได้นะฮะคอมเมนต์ได้นะแต่อย่าด่าแค่นั้นนะครับผมนักเลงคีย์บอร์ด <laughs> อย่าด่าผมนะเดี๋ยวผมเสียกำลังใจหมดโอเค ก็เนื่องในวันวาเลนไทน์นะฮะใครรักใครก็ ดูมาดูคลิปนี้แล้วก็ร้องไปด้วยก็ดีนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่มีแฟนนะฮะดูกับพ่อกับแม่ก็ได้นะครับผม ก็วันวาเลนไทน์ ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนเสมอไปนะฮะเป็นคนที่เรารักที่สุดและเขารักเรานะครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม